การป้องกันกำจัดศัตรูพืชในโรงเรือน ในโรงเรือน จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ผู้ปฏิบัติงานต้องทำความสะอาดก่อนเข้าโรงเรือนทุกครั้ง ต้องมีการตรวจโรคและแมลงทุกครั้งก่อนที่จะนำพืชชุดใหม่เข้าโรงเรือน และหากพบก็ให้ทำการกำจัดก่อนนำเข้า โดยให้ผู้ควบคุมโรงเรือนเดินสำรวจโรคแมลงอย่างละเอียด อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง ถ้าพบแมลงหรือโรคพืชในโรงเรือนให้รีบทำลายหรือฉีดพ่นสารเคมี ถ้าพบอาการของพืชผิดปกติ แต่ไม่สามารถวินิจฉัยได้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ให้สอบถามผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เช่น นักโรคพืช หรือปรึกษาเจ้าหน้าที่นักวิชาการจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชก็ได้ โรงเรือนใหม่ๆ อาจจะยังไม่พบปัญหาเรื่องโรค แต่เมื่อใช้ไปนานๆ จะเริ่มสะสมเชื้อโรคมากขึ้น ดังนั้นต้องหมั่นทำความสะอาดโรงเรือนอยู่เสมอ การใช้สารเคมีในปริมาณมากจะเกิดผลเสียต่อพืชได้เช่นกัน ดังนั้นการใช้สารเคมีจะต้องรู้ชนิดของแมลง ลักษณะนิสัย วงจรชีวิตของแมลงชนิดนั้นๆเสียก่อน จึงค่อยหาวิธีป้องกันกำจัดที่เหมาะสมต่อไป และการใช้สารเคมีชนิดเดียวติดต่อกันเวลานาน จะทำให้แมลงสามารถสร้างความต้านทาน เกิดการดื้อยา ทำให้การป้องกันกำจัดไม่ได้ผล ดังนั้นจึงต้องมีการสลับการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชตัวเดิมนั้นด้วย นอกจากการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแล้ว ยังมีวิธีป้องกันกำจัดอื่นๆอีกเช่น การใช้กับดักเหนียวแผ่นสีเหลือง แผ่นสีฟ้า การใช้กับดักแสงไฟ การทำลายวัชพืชข้างๆโรงเรือนเพื่อตัดช่วงวงจรชีวิตแมลงเหล่านั้นด้วย และการเก็บสารเคมีควรเก็บในที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวก และมีอุณหภูมิต่ำ พืชพันธุ์ดีต้องที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืช กรมส่งเสริมการเกษตร